เอ้าโอ้มาอยู่ตัวนี้ มาอยู่ตัวนี้ สองจอมเลย
ไอ้บัตรประชาชนมาเราเปลี่ยน
นะ นี่เขากระ
ใต้ผู้ใดไว้
อันนี้ก็ปีไรทิศเล่ตัว
กินบกกินหนังไม่มี
โมงหนึ่งป่านนี้แสดงว่าบ่มานะ
โอ้โหจะได้ยับไปแล้ว
ไปล่ะ จันภาพ ขึ้นเขาเห็นไป ผู้ว่าง่าย
มันขึ้นนี่บ่ มามาสวดมนต์ดีผมกินจ่อๆนี่แหละผม
กินจ่อ
กินจ่อๆ
ไอ้ผู้ว่าแง่งที่สนุก
ผู้งามบ่ กล้องตัวก็ว่ามันบ่คุ้มว่า
อาจจะเรื่องขึ้น
ค่อยหายนะ ด้วยรถบ้านรถเทียบรถเดียวให้ลูกให้หลานหน่อย
เออโอ้กระดงนี่แล้วนะ ท่องศูนย์
ก็สิบ่ได้หรอก อืม อืมอ่ะ อืม
จารย์
ฮะเอ้า
เอากล้อง
โอ้ มันธรรมดาตัวเดียวมันงานหน่อยๆเด้อเด็กก็ได้ <laughs> โล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่เห็นหนาแล้ว อ่ะ นั่น เอาอืม
ใส่ใส่ไหม ใส่ไหมใส่ใส่ปูไหม
อืม เอาใส่ใส่ ไป
อยากจะถือบาท
อืม เอา โอ้เป็นไดยาย
จ้า
โอ้บ่เห็นโดดฮะ บ่ อืม
น้ามีกล้องด้วยนะ
อืมเอ้าไม่ โอ้มันมางานหน่อยๆตัวนี้จันไรก็มา
เดี๋ยวว่างานใหญ่สิ
งานใหญ่แต่ ขวมสงครามมาได้ ฮ่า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 
ใช่โดนๆเลย
อืมเดี๋ยวบ่โดนได้คนเป็นพัน
ใส่ถุงเลย ใส่ถุงใส่ถุง ใส่ถุง เออ
มาเนี่ย โอ้คุณยองตัวเนี่ย มันธรรมดาตัวเนี่ย
ใส่แม่ใส่
เออใส่ใส่ใส่
เห็นหน้ากันเนาะ
เออ ห่วยบ่เป็นบุญมาเด้
ก็เป็นคนบ้านโคกสีเกิดที่บ้านโคกสี นะ อันนี้ก็ไปอยู่กับหลวงปู่ตั้งแต่ พรรษายังน้อยๆอยู่ตลอด
อะไรกันเลย
ช่วงเวลาที่หลวงปู่ก็ได้ ปฏิบัติอุปถากหลวงปู่มาโดยตลอด อันนี้ก็ได้แยก
มันหลายแถวเลยสาว
มาสร้างวัด ดอยพระเจ้าตนหลวง เมื่อสามสิบปีที่แล้ว
อืม
วัดดอยพระเจ้าตนหลวงก็
อืม
มีความเจริญรุ่งเรืองมาโดยตลอด้
เอาโอ
พี่น้องที่ยังไม่เคยไปเชียงใหม่
ไม่เห็นหน้าสักเทีย บ่ได้ไปอืม
อยากจะไปดูไปชม วัดดอยพระเจ้าตนหลวงก็สามารถไปได้
อืม
บ่แม่
ไปพักอาศัยกับหลวงพ่อทองแดง
ลืม เขา
แน่เฮียละบัด
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากอำเภอศรี
มันไก่ปู
มา
มันยื้อไก่
บ่มันดีไกล
ยื้อไก่มาเลย
ไปเที่ยวทางโน้นก็สามารถที่จะไปพักไป
อืม
อาศัยได้
เอาคือได้นั่งเก้าอี้แล้ว
เราก็
เกิดเมื่อวานนี่ก็ได้
ย่างบ่ได้
ฮะ
คอยดูแลพี่น้องทาง้
บ่ โอ
ถ่ายรูป
อีสานของเราโดยเฉพาะชาวจังหวัด
บ่ได้เลย
อืม
สกลนคร
เจอกันลูก
หรือจะไป ทางเชียงใหม่ก็สามารถที่จะ ไปได้ หลังจากที่ใส่บาตรเสร็จแล้วก็ต่อยอดกฐินแล้วแต่กำลังความสามารถนะไม่จำกัด
ปลาสิเบิดง่ายบ่เด้อพุ่นสิอ้อมศาลาอยู่พุ่น
ว่า
บ่ง่ายก็ไป
ต้องคนละเท่านั้นเท่านี้
อืม
อะไร
ส่วนท่านที่จะ
สิเบิดเป็นโลพุ่น
บูชา
เอ้า
เสื้อ
มามามาจกมาจกดู
หมดไปแล้วหมดไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
เอามาจกมาจก อืม
ช่วงนี้ก็มีการถ่ายทอด สด และก็มีการบันทึกภาพด้วยพี่น้องที่ อยากจะดู จะชม ก็สามารถเปิดชมได้ ลุงบุญเลิศจะ
โอ้ยคือ
ลงใน
คือห่างกันแต่ว่างนี่ไหม
YouTube ออกอากาศให้พี่น้องได้ชมตลอด
เอ อย่างนั้นเดี๋ยวคือห่างกันเดี๋ยว
ปูยางตา
อากาศพอดีพอดีเนาะวันนี้ เย็นสบาย
อืมอืม
คนที่หนาวหน่อยก็
เออ
อบอุ่นด้วยแสงแดดไม่ใช่เออโอ
นั่นน่ะ ไผมากก็ได้ ผู้ใดมากก็เห็นนั่นต้นนี่
้ นี่จังมันเป็นตะอ่อนซ่อนย่ายเราออกจับ <laughs> เนี่ย ปวดเข่ากันนั่งเด้อบ่หอดง่ายดอกบาด
ไผพามา
แอวเย้าอยู่
อันมา
ขอ
หืม
ขึ้นเครื่องมา
ขมา พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ
บ่โอ้โหโหโห
มาแต่
ขอ
ออกพรรษา
เจริญพร
ติ
ในช่วง ที่เราทำบุญตักบาตรขอขมาแป๊บหนึ่งนะคะ เอ่อขอเอ่ยนามให้ได้อนุโมทนากับ
ใส่บาตรเด้อ
เจ้าภาพ
ตัวให้เด้อ
ที่ทำต้นเงินมาร่วมกันในวันนี้นะคะ
น้องเนี้ยก็นบอยู่ไกลแต่น้องเนี้ย
ร้านสิริธรรมนะคะโดย
อืมผู้ใดลูกผู้ใด
ลูกเป็ดหน่อยก็
คุณแม่อำนวย ชอบพิษคุณแม่อำนวยสินชอบพิษพร้อมครอบครัว สามพันห้าร้อย บาทนะคะ คุณแม่สินทีโสภาการพร้อมครอบครัว เก้าร้อยบาทแม่เข็มพันชมพูพร้อมครอบครัว
เอา
สี่พันห้าร้อยสิบเก้า บาท คุ้มผ้าหิบโคกสี หนึ่งพันห้าร้อย บาท คุณปราณีราชาหงส์พร้อมครอบครัว แปดร้อยเก้าสิบ บาท คุณยายอ่อนศรีสนศิลป์พร้อมครอบครัว หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทนะคะ คุณแม่กรมโกลากุลเพียงยืนมหาสารคาม พร้อมคณะคุณ คุณคัทนัทนินประดับพร้อมญาติธรรมจากกทม สองพันหกร้อยยี่สิบ บาท
เจ้าภาพ ใน การกฐินครั้งนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุนะทุกท่านทุกคน ผู้ที่ไม่เอ่ยนามก็มีเยอะนะทุกท่านทุกคนที่มาร่วมในวันนี้ คนละเล็กคนละน้อย ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ ต้นกฐิน สามัคคีของเราทุกคนเป็นเจ้าภาพร่วมกัน ไม่มีคนหนึ่งคนใดเป็นเจ้าภาพ คำว่ากฐินสามัคคีก็คือมีความสามัคคี
อืม
น้ำหนึ่งใจเดียวกันมารวมเป็นต้นกฐิน ส่วนยอดกฐินนั้นเอาไว้หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จเราค่อยมาต่อยอดกัน
บ่
ที่ยืนเข้าแถวใส่บาตรอยู่ในเวลานี้มากทีเดียวสองสองสองล้านสอง
เอาที่
พวกสีถ้าได้น้อยกว่าก็คงไม่สมศักดิ์ศรีเราต่อยอดขอบคุณพออย่างไรเดี๋ยวทางส่วนคุณธรรมก็คงจะเสริมให้
ไปไปไป ฮะ
ก็ขออนุโมทนาสาธุกับพี่น้องทุกท่านทุกคนที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพ
อืม
สามัคคีในวันนี้
อืม
ขณะนี้การ รับบิณฑบาตของท่านพุทธเจ้าก็ยังไม่
โง่แล้วไม่เก็ตตัวนี้
ถึงครึ่งทาง ยังคงเดิน
เขามาใส่บ่อน
รับบิณฑบาตรอบๆศาลาอุโบสถท่านที่มาทีหลังก็ ขอ
ไปผู้ใดบุเพิ่นให้
ไผ
สิเพิ่นมา
พิธี
ปูข้องว่า
โอ้โหคนไปทางสว่างตัว
เปิดอยู่บ่เดี๋ยวนี้กล้องแม่
อืม
แน่
อืมบ่ มีโรคประจำตัวแล้วติ บ่บัญทาแล้วมีโรคประจำตัวนะ
อย่างไรก็ให้พี่น้องอย่าเพิ่งกลับ ถวายภัตตาหารแล้วก็ร่วมกันรับประทานอาหารให้เสร็จสรรพเรียบร้อย หน้าบนศาลาอุโบสถหลังใหญ่แห่งนี้
เขาจนคอแห้งหมดผม
อืม
ได้เท่าไหร่
<laughs>
ก็ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากเพราะว่าภาวะ
มามามา ดังดัง ยังก็ยิ้มใส่รู้จักกันบ่
รู้จักกันในเฟซค่ะ
บ่ หือ อิหยังล่ะคือเว้าเป็นแท้ อืม อืม โอ้พี่น้องบ้านบุโนก็มาตัวนี้
ผม
อืม
โคตรที่เลย
อืม
ใส่ใส่
ไปล่ะ เป็นไงยาย เป่า หือ
แหงลง
บ่
เว้าได้จ้อย
โอ้ย ว่าสิไปซ่องมันก็ยากเลย
ไอ้ม่านเต็มเลย
ฮะ โอ้ ของไผ
น้ำตาล
น้ำตาล
บ่
หลาน
คือกันคักเนาะ
ยังค่ะเพราะว่ายังเจาะคอย
ถ่ายทอดอยู่บน
อืม
มันก็ถ่าย
บ่แม่นช่องเจ็ดเนาะ
บ่ดังนี้
อืม เอายังนี่ เฮีย
เฮีย มือ
โอ้เดี๋ยวออกประเทศนอกเนาะ
อืม โอ้ย อยากมีหลักฐานขนาดเนาะ
กระดาน จะเข้ากล้องครับ
อืม
มันก็ช่วยใส่ไปอย่างไรเนาะ
พี่น้องที่เพิ่งจะมาถึงวัดก็ต่อท้ายทางด้านศาลา ด้านศาลาหลังเล็กนั่นแหละเนาะ เพราะว่าตรงนั้นจะเป็นที่จัดถวายภัตตาหารนำอาหารไปรวมกันที่โรงอาหาร
อืม ได้บ่
จากนั้นก็ร่วมกันถวายภัตตาหารเช้า โดยวันนี้ มีพี่น้องมา
อื
จากที่ตางๆมากันเยอะนะก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนที่มีส่วนร่วมในการที่จะ
มเอาสันก้อน่ปูแล้วบัดนี้
ร่วมกันเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีในวันนี้ สำหรับท่านที่มีการถ่ายทอด ออกอากาศ เพื่อที่จะให้พี่น้องทางบ้านได้รับชมกัน
อืม
เมื่อ ถวายพระทหารเสร็จพี่น้องรับประทานอาหารเสร็จแล้วให้ขึ้นมารวมกันที่ศาลาอุโบสถหลังใหญ่นี้ นะเพื่อที่จะร่วมกันประกอบพิธีถวายผ้ากฐินในโอกาสต่อไป
ของไผ
ของไอ้ปิวจ้าของไอ้ปิว
หืม บ่
ของลูกหลา
อยู่ที่
เสียญาติ เสียญาติเลย
อยู่ไสยายเดี๋ยวนี้
อยู่นี่ละ
ก็ขอ
เฮ้อ
บ้านเฮานี่ละ
อนุโมทนาสาธุ
บ่โอ้
จ้า
กับ
ยบ่เห็นจักเที่ยเนาะ
ท่านที่มีส่วนร่วมในการเป็นเจ้า
มื้อนี้บุญใหญ่
เด้อบุญใหญ่ก็เลยมา
ภาพโรงทานต่างๆที่ไม่สามารถเอ่ยนามได้
ใหญ่
ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้มีส่วนร่วม
ห้วย
ในการเป็นฝ่ายสนับสนุนฝ่ายให้ในท้อง
เป็นใด หืม บ่เห็นไปแว้
นะศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมบุญในวันนี้ให้ ได้กินกันทุก
เอาใส่ซั่นเออ
ผู้ทุกคน โดยเฉพาะท่านที่ เป็นเจ้าภาพข้าวหลามตลอดทั้งคืนข้าวหลามมาถวายพระคุณเจ้า หลังจากนั้นก็
อืม
พี่น้องก็ รับข้าวหลามกัน ตามที่พอจะหาได้ ข้าวหลามใหม่ๆสดๆที่ เผาเมื่อคืนนี้อยู่ภายในวัด ก็ได้ รับ แรงใจแรงกายจากพี่น้องชาวบ้านโคกสีที่ร่วมกันทำขึ้น
ค่ะ หลวงปู่กับทายน้ำกัน
อืมทายเจ้าบ่ท่า
เยี่ยมกัน
เบื่อ
ยังอีกยาวยังอีกยาว สำหรับ การใส่บาตรเช้าวันนี้ ถ้าแถวที่
โอ้ยเป็นยังคืออ้วนขึ้น
เป็น
ไม่ยังมันสำบายเลย
นะ บ่
เรียกว่ายาวพอสมควร
อืม
ยาวพอสมควร
อืม ไม่ยังบัดนี้คือมาคือมากวนนาดังแล้วบัดนี้เนาะ สิใส่บ่เอาใส่ใส่เออโอ้เก่ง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  มากับไผ
กับตา
บ่ บ่ คือได้มาที่บ้านหนองหลวง นะ
อาจจะอยู่ในขวดอะไรบ่ได้
อืม
มามาสิ จ้า
อืม
ไม่ไปหาดูแล้ว
เอา ยังของไผได้หน่อย
ได้กันน้ำมาสิ จ้าใส่ในอาจารย์โอ้ย
อืมเอาใส่ เอา
จ้า ได้ค่ะ
อืม อืม เป็นไงไข้หรอบ่
จ้าไข้แน่แล้วค่ะ
อืม
กระตุ้นไฟวันจันทร์กับเศร้าดอก
เศร้านะ เอาคือซ่าเนี่ยเดี๋ยวเพิ่นไปฮอดเชียงใหม่แล้วพุ่น โอ้ย เนี่ย
ท่านที่มาทีหลังนี่ก็เยอะ มาจากทางรถก็ ขึ้นจะมาถึง จะมาถึงก็เลยมาต่อจากนี้หัวแถวเป็นทางแถว
โอ้แต่แข็งแรงเลยเพิ่นนี่ตีมวยบ่
ร้านไส้ละ
บ่ลูกไผล่ะ
ลูกคู่โบ
โอ้คักคักคัก
สาวใหญ่
อืม
บ้านนี้คุณ
ยังคงอีกอยู่ตัวนี้
ค่ะบ่ได้ดอกค่ะ
<laughs>
ได้ยินว่าอ่านผิดนะคะ
เหลี่ยมตาเว้ย
คุณยายอ่อนศรีสุขีพร้อมลูกหลานจากบ้านดุงนะคะ
เหลี่ยมเหลี่ยมเออ มามามา
ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะคะหนึ่งหมื่นแปดพันบาท นะคะสาธุนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะร้านสิริธรรมนะคะ หอจกสิริธรรมวัสดุก่อสร้างนะคะหนึ่งหมื่นบาทนะคะ คุณพี่อภิชาติ และคุณพลอยอุปพงศ์หนึ่งพันสี่ร้อยบาทจากของครอบครัว
อืม เอาสิ
หนึ่งหมื่นให้หนึ่งพันบาทนะคะ
ผู้ใดแน่บาด
คุณครูรักพรแดงโชติพร้อมครอบครัว สองพันบาท คุณแม่ศรีพันธ์ชมพู พร้อมครอบครัว
นะเบิดระบบาดเนี่ย
สี่พันห้าร้อยสิบเก้าบาทนะคะคุณพ่อนะคะคุณพ่อ โชคศรีเรานะคะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท
บ่ท่านบ่จ้ามาทำค่ะ
คุณแม่เอื้อง
เอามามามาเอาใส่ใส่โอ้คุณครูมาเลยนะ
โชคเกษม
คุณครูมาไก่เนาะ
เออมาไกลจ้ะ
พร้อมครอบครัวสองพันบาท คุณพ่อ
ยังปูให้บ่ได้ใส่ปูนี่ฮะ
ปูก็ให้ก็มีของใส่ก็มีปู
บ่โอ้ เอาเอาสั่นเอา
คุณแม่คุณพ่อ
โอ้เป็นไง
คุณพ่อคำมวล
เออเออเออ
คุณพ่อคำมวลคุณแม่สวัสดิ์รัศมีวงศ์พร้อมครอบครัวหนึ่งหมื่น
เอาเบิดระบบาดนี่ เอาใส่ใส่ใส่เอาบ่ใส่บ่เนี่ย
เออแม่นหลวงปู่ให้
โอ้ปูเอาให้ปูเอาให้เอา
ไม่ว่าจะเป็น โรงทานที่ใช้บริการอาหารเครื่องดื่ม พี่น้องหารับประทานได้ตามอัธยาศัย จากนั้นก็เข้าไปรวมกันที่ศาลาอุโบสถหลัง ผ้ากฐินสามัคคี วันนี้ช่วงนี้หลังจากที่ใส่บาตรเสร็จแล้วก็เตรียมถวายภัตตาหาร
โอ้ปูเถียนแต่ไหนเอาใส่
ในช่วงเช้าวันนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อน
ใส่ใส่จะได้ฮะ
แล้วก็จะเป็นพิธีถวายผ้ากฐินในลำดับต่อไป ก็ขอเจริญพรเชิญพี่น้องทุกท่านทุกคนได้ หาที่นั่ง แล้วก็หาอาหารรับประทาน ตามโรงทานไป จนกว่าพระคุณเจ้าจะฉันภัตตาหารเสร็จ
อืม
แล้วเราค่อยมาร่วมต่อยอดกัน
ห่วยห่วยคือมีสายไฟ
ศาลาอุโบสถหลังจาก
เป็นหยัง สายลำโพงมาซอดมาซอด
บ่ บ่ โอ้ลำโพงเหรอ <laughs> อยู่เด้อ
เอออันย่างไรกับพ่อขั้นพันนี่ละ
อืมอ่าอ่าอ่าเรียบร้อยเรียบร้อย
มากับปูอยู่หรอกเว้ย
เออโอ้บ่ นั่นเด้อมันบ่บาคู่บาเด้ไฟฟ้า
ว่าจักเจ้าของ บ่มันมันถามชื่อก่อนตัว
อืม
โอ้อาจารย์โย่งเดี๋ยวนี้มันก็สิลบแวบหลด
โอ้ตู้โลเด้นี่มึงดูมีหลักฐานเด้อเด้อนะ แต่ว่าเสี่ยวอองเพิ่นบ่มาจักเทื่อ
บ่โอ้เซียวอองคือบ่มา
ยัด
ฮะ
ตายแล้วว่าติ
ตายแล้วบ่เซียวอองเมื่อตุโล โอ้
อ่าอ่าอ่า อ่า
ย่างไปน้ำปุ่นแน่ปูย่างน้ำปุ่นแน่มาหลายอยู่
มากับไผ ฮะ บ่ บ่หลายอยู่ตัวนี่พี่น้อง โอ้โหโหโหหลายหลายหลายฮะ เนี่ยมีเจ้าคนรู้จักเบิดแล้ว เอ้าบิณฑบาตได้บ่ใจ